สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ คือร่องรอยของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลในการศึกษา สืบค้น แสวงหาข้อเท็จจริง การแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ถ้าแบ่งตามลำดับความสำคัญของหลักฐาน แบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง
หลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองแตกต่างกันอย่างไรครับ
หลักฐานชั้นต้น คือหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ หรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึก หรือจากคำบอกเล่าของผู้พบเห็น หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ของคนสมัยต่างๆ โครงกระดูก โบราณสถาน โบราณวัตถุ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น บันทึก จดหมาย หนังสือพิมพ์ รูปภาพ ศิลาจารึก ภาพยนตร์เป็นต้น
ผมเคยเห็นแต่หนังสือพิมพ์และรูปถ่ายโบราณ แต่ไม่รู้จักจารึก มันคืออะไรครับครู
หนูก็รู้จักแต่พระพุทธรูปและพวกโบราณวัตถุ เช่น หม้อและไหค่ะ แต่ไม่เคยรู้จักพระราชพงศาวดารและจดหมายเหตุค่ะ มันเป็นยังไงล่ะคะครู ค่ะ เอาละค่ะ ครูจะอธิบายตัวอย่างของหลักฐานชั้นต้นให้ฟัง เริ่มจากจารึกกันก่อนนะคะ จารึกเกิดจากการจารึกเป็นตัวอักษรลงบนแผ่นศิลาหรือแผ่นหิน ตัวอย่างของจารึกเช่น ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งจารึกอักษรไทยสุโขทัยเอาไว้ โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ถือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดของไทยค่ะ ซึ่งมีอายุถึง 700 ปี และเป็นหลักฐานชั้นต้น เพราะถูกบันทึกขึ้นในช่วงเวลาที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปกครองกรุงสุโขทัย แล้วพงศาวดารคืออะไรคะครู พงศาวดารเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นเอกสารที่บันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ พระมหากษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักร เช่น พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนจดหมายเหตุนั้นเป็นบันทึกหรือรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาหนึ่งๆในอดีตเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองวิถีชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเช่นจดหมายเหตุบางกอก Bangkok Recorder ของหมอบรัดเลย์เป็นต้น ครูคะถ้าหนูถ่ายรูปเก็บเอาไว้รูปถ่ายของหนูจะถือเป็นหลักฐานชั้นต้นได้ไหมคะ เป็นสิคะเพราะรูปถ่ายนั้นถูกบันทึกขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ยังไงล่ะจ๊ะปุ๊ก ถ้าแบบนั้นรูปถ่ายรูปแรกที่หนูถ่ายเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นส่วนรูปถ่ายใบที่สองของหนูต้องเป็นหลักฐานชั้นรองแน่ๆเลยใช่ไหมคะครู ไม่ใช่หรอกค่ะรูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นใบที่เท่าไหร่ก็ยังถือเป็นหลักฐานชั้นต้นเหมือนกันหมดเพราะรูปเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นใบไหนก็ถูกบันทึกหรือถ่ายในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ทั้งนั้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นหลักฐานชั้นรองหมายถึงอะไรคะ หลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์หรือเกิดจากผู้ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์แต่ได้รับรู้หรือทราบในภายหลังจึงได้สร้างหลักฐานนั้นขึ้นโดยใช้ข้อมูลที่ได้ศึกษาจากหลักฐานชั้นต้นตัวอย่างหลักฐานชั้นรองเช่นบทความทางวิชาการหนังสือเรียนประวัติศาสตร์อนุสาวรีย์หรือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ในสมัยต่างๆตำนานหรือเรื่องเล่าในท้องถิ่น
คำบอกเล่าก็น่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ใช่หรอครับครู แล้วทำไมคำบอกเล่าถึงไม่เป็นหลักฐานชั้นต้นล่ะครับ
เพราะคำบอกเล่านั้นไม่ได้เล่ามาจากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ณเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตยังไงล่ะคะ จึงนับว่าเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังนั่นเองโดยมักจะเป็นการเล่าสืบต่อกันมาโดยผู้ที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริง มาดูอีกตัวอย่างของหลักฐานชั้นรองค่ะ ตำนานคือเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาแล้วเรียบเรียงเป็นลายลักษณ์อักษรภายหลังเช่นตำนานเขางูซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อของชาวบ้านที่มีเรื่องราวเล่าขานกันมากล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังอุทยานหินเขางูและประทับณถ้ำแห่งนี้เป็นต้น เมื่อน้องๆสามารถแยกแยะประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้แล้วในคาบต่อไปเราจะมาช่วยกันศึกษาหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองที่พบในท้องถิ่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ